ลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดี คุ้มค่าในระยะยาว ด้วยเก้าอี้ b w e l l ที่ให้คุณนั่งสบาย ห่างไกลออฟฟิศซินโดรม การันตีด้วยรางวัล เก้าอี้สุขภาพแห่งปี 2024 สั่งซื้อได้ที่ b w e l l Official Store ทุกช่องทาง
ลองจินตนาการถึงโลกของ Luxury ที่ทุกสิ่งไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน ต่อให้มีเงินก็ใช่ว่าจะซื้อได้ นั่นคือแนวคิดของ LVMH อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม Luxury จากแบรนด์เดียวที่เคยเกือบล้มละลาย สู่การครองแบรนด์แฟชั่น เครื่องประดับ น้ำหอม และเครื่องดื่มที่คนทั้งโลกใฝ่ฝัน คุณอยากรู้ไหมว่าแบร์นาร์ อาร์โน เขาใช้กลยุทธ์อะไรที่ทำให้ LVMH กลายเป็นบริษัทที่ทำเงินมากกว่าทุกแบรนด์แฟชั่นรวมกัน และทำไมกระเป๋าอย่างหลุยส์วิตตอง หรือแหวน Tiffany & Co ถึงเป็นมากกว่าสินค้าแฟชั่น นี่คือเรื่องราวของอาณาจักร Luxury ที่ไม่มีใครสามารถโค่นล้มได้ จากแบรนด์เดียวสู่เจ้าของหลุยส์วิตตอง Dior และ Tiffany & Co.
Welcome to Full Plan. This is The Founder Recipe. อาหารสมองเพิ่มมุมมองธุรกิจ
ปี 1984 แบร์นาร์ อาร์โนเข้าซื้อกิจการบุซักแซงเฟเรส บริษัทสิ่งทอที่กำลังล้มละลาย แต่ในเครือนั้นมีเพชรเม็ดงามซ่อนอยู่ คริสเตียนดิออร์แบรนด์ที่เคยรุ่งแต่กำลังซบเซา เขาขายสินทรัพย์ที่ไม่จำเป็นทิ้งทั้งหมด แล้วเทหมดหน้าตักไปที่ดิออร์ เมื่อดิออร์กลับมาฟื้นอย่างสง่างาม อาร์โนไม่ได้หยุดเพียงแค่แบรนด์เดียว ปี 1987 เขาเข้าซื้อโมเอทเฮเนสซี่และหลุยส์วิตตองที่เพิ่งควบรวมกัน และภายใน 2 ปีเขาก็ขึ้นเป็นผู้ควบคุม LVMH โดยสมบูรณ์ พร้อมกลยุทธ์ ซื้อแบรนด์ที่มีศักยภาพแต่บริหารผิดมาเติมพอร์ต ไม่ใช่แค่ซื้อและพัฒนา rebrand ใหม่หมด แต่ Dior กลับมายืนแถวหน้า หลุยส์วิตตองกลายเป็นแบรนด์แฟชั่นที่ขายดีที่สุดในโลก เฟนดิ โลเอเว จีวองชีก็ถูกดันขึ้นมาอย่างมีระบบ LVMH แตกต่างจาก Chanel หรือ Gucci ตรงที่ไม่ได้มีแค่แบรนด์เดียวเป็นตัวขับเคลื่อน แต่ใช้โมเดลอาณาจักร Luxury ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ ตั้งแต่น้ำหอม นาฬิกาไปถึงแชมเปญ ปี 2021 อาร์โนปิดดีลซื้อ Tiffany & Co มูลค่า 15.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เติมเต็มอาณาจักรให้มีครบทั้ง 75 แบรนด์ และกลายเป็นเจ้าพ่อ Luxury อันดับหนึ่งของโลกอย่างไร้ข้อกังขา ทำไม LVMH จึงมีอำนาจสูงสุดในวงการ Luxury หัวใจหลักคือการขาดแคลนแบบจงใจ ที่ไม่ได้แค่สร้าง demand แต่ยกระดับสินค้าให้กลายเป็นของสะสม หลุยส์วิตตองไม่เคยจัดโปร ไม่เคยมีการลดราคา และยังควบคุมสต็อกแบบเข้มข้น บางคอลเลกชันอย่าง LVX Supreme ในปี 2017 วางขายแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็หมดเกลี้ยง พร้อมราคาขายต่อตลาดรองที่สูงขึ้นถึง 3-5 เท่า ส่วน Dior กับ Fendi ก็ผลิตรุ่นหยดน้ำที่ใครพลาดก็คือพลาดเลย ในขณะที่แบรนด์อื่นเร่งทำยอดค่ะ แต่ว่า LVMH กลับเทเงินไปที่ Heritage and Craftsmanship หรือการเล่าเรื่องของแบรนด์ผ่านประวัติศาสตร์งานฝีมือ Dior เปิดปราสาทลาโกนัวของคริสเตียน Dior ให้คนได้สัมผัสรากของแบรนด์ หลุยส์วิตตองใช้ช่างฝีมือที่ผ่านการฝึกฝนมากกว่า 10 ปีในการทำกระเป๋าหนึ่งใบ Tiffany & Co และ Bulgari ก็ยังใช้ช่างฝีมือแกะสลักอัญมณีระดับโลก ซึ่งหายากยิ่งกว่าตัวเพชรเอง นอกจากแบรนด์จะเก่ง LVMH ยังลงทุนกับคนเบื้องหลัง ด้วยการสร้าง Institut des Métiers d'Oxonlet หรือสถาบันฝึกช่างฝีมือระดับสูงด้วยงบกว่า 500 ล้านยูโร เพื่อให้ศาสตร์การผลิตแบบดั้งเดิมไม่สูญหายไปกับเวลา และที่ทำให้ LVMH เหนือกว่าคู่แข่งก็คือการควบคุมแบรนด์ระดับตำนานอย่าง Dior ถูกซื้อคืนเต็มรูปแบบในปี 2017 Fendi ถูกรีแบรนด์หลังเข้าซื้อจากครอบครัวดั้งเดิมในปี 2001 จีวองชีได้ดีไซเนอร์สายแฟร์มือฉมังอย่างอเล็กซานเดอร์แมคควีนและริคาร์โด ทิซซี่มาเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้เฉียบขาดทันสมัย จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ LVMH ขึ้นมายึดครองตลาด Luxury อย่างเต็มตัว นั่นก็คือดีลประวัติศาสตร์ในปี 2021 ที่แบร์นาร์ อาร์โนทุ่มเงินกว่า 15.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เข้าซื้อกิจการ Tiffany & Co แบรนด์เครื่องประดับที่เก่าแก่ที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของเพชรสีเหลืองในตำนานที่ออเดรย์ เฮปเบิร์นเคยสวมใส่ใน Breakfast at Tiffany's การซื้อ Tiffany ไม่ได้แค่เพิ่มหมวดเครื่องประดับให้กับ LVMH เท่านั้นนะคะ แต่มันคือการประกาศชัดเจนว่า พวกเขาไม่ต้องการแค่ครองแฟชั่น แต่จะครอบคลุมทุกมิติของ Luxury ตั้งแต่น้ำหอม แฟชั่น เครื่องหนัง ไปจนถึง High Jewelry ระดับโลกที่เคยถูกยึดครองโดย Cartier และ Van Cleef Arpels หลังเข้าซื้อ LVMH ลงมือรีแบรนด์ Tiffany & Co ทันที ตั้งแต่การเปลี่ยนร้าน เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนแคมเปญ เปลี่ยนคอนเทนต์ทุกอย่างให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Beyoncé Jay-Z และ Rosé Blackpink ก็ถูกดึงมาเป็นพรีเซนเตอร์ กระทั่งมีแคมเปญที่เปลี่ยน Tiffany Blue เป็น Tiffany Yellow และเพื่อสร้างกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ภายใน 2 ปี ยอดขาย Tiffany โตขึ้นถึง 18%และกลายเป็นหมุดหมายใหม่ของอาณาจักร LVMH แต่นี่ไม่ใช่แค่ดีลใหญ่ดีลเดียว เพราะ LVMH ยังพลิกเกมในหลายด้านในเวลาเดียวกัน พวกเขาใช้กลยุทธ์สวนทางกับ Fast Fashion โดยสิ้นเชิง ผลิตน้อย ขายแพง และไม่มีวันลดราคา หลุยส์วิตตอง Dior และ Fendi ขึ้นราคาทุกปีอย่างต่อเนื่อง เช่น Lady Dior ที่ขยับขึ้นกว่า 20%ใน 3 ปี กลับมีdemand ที่พุ่งสูงขึ้น เพราะลูกค้าไม่ได้ซื้อเพื่อใช้ แต่ซื้อเพื่อสะสมและแสดงสถานะ ทำให้สินค้าหายากเป็นพิเศษ Birkin ของ Hermes ต้องมีประวัติซื้อก่อนถึงจะได้สิทธิ์ซื้อ ส่วน LV ก็มีรุ่น Limited บางคอลเลกชันค่ะที่มีหลักร้อยใบทั่วโลก กลยุทธ์หายากโดยเจตนานี้ทำให้ความต้องการมีมากกว่าของในตลาดอยู่ตลอด ไม่ขายสินค้าแต่ขายเรื่องราว LVMH มีแบรนด์ที่มีมรดกอยู่เบื้องหลัง เช่น Dior ที่เกิดในยุคสงครามโลก Chanel ที่มี Audrey Hepburn เป็นไอคอน หรือ Moet and Chandon ที่เป็นแชมเปญเรื่องราวของราชวงศ์ฝรั่งเศส สินค้าทุกชิ้นจึงไม่ใช่แค่ของใช้ แต่เป็นตำนานที่สามารถพกพาได้ ลงทุนกับงานฝีมือและความประณีต กระเป๋า LV 1 ใบต้องใช้การผลิตกับการลงมือทำ 30-40 ชั่วโมงต่อใบ โดยช่างฝีมือในฝรั่งเศส ในขณะที่ Hermes แต่ละใบต้องเย็บด้วยมือช่างเพียงคนเดียว และต้องฝึกงานหลายปีกว่าจะทำได้ และนี่คือจุดที่ Fast Fashion อย่าง Zara หรือ H&M ไม่มีวันลอกเลียนแบบได้ ทั้งหมดนี้คือจุดเปลี่ยนที่รวมกันทำให้ LVMH กลายเป็นมากกว่าบริษัทแฟชั่น แต่เป็นเจ้าของจักรวาล Luxury ที่ไม่มีคู่แข่งจริงจังในตลาด และยังไม่มีท่าที่จะชะลอตัวลงเลย Key Success ของ LVMH LVMH ไม่ได้ขายแค่ของแบรนด์เนมหรือกระเป๋าหรูแพงๆ แต่พวกเขาขายความฝันและสถานะทางสังคม การถือกระเป๋าหลุยส์วิตตองหรือใส่ชุด Dior ไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่นค่ะ แต่มันคือการบอกว่าฉันอยู่ในระดับนี้ และนี่คือเหตุผลที่คนทั้งโลกยอมจ่ายแพง ทั้งๆที่รู้ว่าต้นทุนจริงอาจไม่ได้สูงขนาดนั้น การสร้าง rare and desirable ยิ่งหายากยิ่งอยากได้ LVMH เล่นกับจิตวิทยาของมนุษย์ได้อย่างแยบยล พวกเขาไม่เคยผลิตให้พอขาย แต่จงใจทำสินค้าให้กลายเป็นของหายาก เช่นกระเป๋าหลุยส์วิตตองบางรุ่นผลิตออกมาจำนวนจำกัด กระเป๋า Hermes Birkin ต่อให้มีเงินในกระเป๋าก็ต้องรอ waiting list No discount ไม่มีการลดราคา เพราะความหรูหราต้องเพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าคุณซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองมาในราคาแสนกว่าบาท วันหนึ่งแบรนด์จัดราคาโปรโมชั่นลดราคาคุณจะรู้สึกยังไง นี่คือเหตุผลที่ LVMH ไม่มีวันลดราคา พวกเขารักษาคุณค่าของแบรนด์โดยทำให้สินค้าดูคงที่และมีมูลค่าตลอดไป Collab ที่สั่นสะเทือนทุกวงการ รวม Luxury และ Streetwear แต่ขายแพงกว่าเดิม LVMH นะคะเขารู้ว่าคนรุ่นใหม่อยากได้ของที่มีสไตล์แต่ไม่ซ้ำใคร เลยจับแบรนด์แฟชั่นหรูมาผสมกับสตรีทแฟชั่นระดับตำนานทำให้เกิดกระแสฮือฮา อย่างเช่น LV X Supreme ในปี 2017 ที่คนต่อคิวซื้อกันข้ามคืน กระเป๋าและเสื้อแจ็คเก็ต Supreme X Louis Vuitton บางชิ้น ราคาพุ่งขึ้นถึง 3-5 เท่าในตลาด resale Dior X Air Jordan 1 ในปี 2020 เปิดราคาที่ 2,200 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ราคาตลาดพุ่งไปถึง 20,000 ดอลลาร์ทันที Tiffany X Nike Air Force One ในปี 2023 ขายหมดภายในไม่กี่นาที ราคาพุ่งขึ้นไปที่ 3-4 เท่าในตลาด resale ขายความเป็นตำนานไม่ได้ขายของแต่ขายเรื่องราว LVMH รู้ว่า Heritage หรือเรื่องราวเบื้องหลังแบรนด์ทำให้คนยอมจ่าย Dior ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์เสื้อผ้า แต่มันมีประวัติศาสตร์มากกว่า 70 ปีเกี่ยวกับโลกแฟชั่น Trivia เกี่ยวกับ LVMH Bernard Arnault หรือ CEO ของ LVMH ค่ะ เคยแซงหน้าอีลอน มัสก์และเจฟ เบซอสขึ้นเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก โดยในปี 2023 มูลค่าทรัพย์สินของเขาแตะที่ 211 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมาจากความสำเร็จของ LVMH ที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นอย่างมหาศาล หลุยส์วิตตองไม่เคยลดราคา เพราะต้องการรักษาภาพลักษณ์แบรนด์ LV ใช้กลยุทธ์ No Discount Policy เพื่อรักษาความพรีเมียมของแบรนด์ และนี่เป็นเหตุผลที่หลุยส์วิตตองไม่มี outlet หรือสินค้าลดราคาตามห้าง LVMH เป็นเจ้าของแบรนด์ Luxury มากกว่า 75 แบรนด์ นอกจาก Louis Vuitton Dior และ Tiffany & Co แล้ว LVMH ยังเป็นเจ้าของแบรนด์ดังอย่าง Fendi Givenchy Bulgari Tag Heuer Moet & Chandon Hennessy Sephora และแบรนด์หรูอีกมากมาย LVMH ทำรายได้มากกว่าทุกแบรนด์แฟชั่นรวมกัน ในปี 2023 LVMH มีรายได้ที่ 86.2 พันล้านยูโร หรือประมาณ 92.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่ารายได้ของ Gucci Kering Hermes และ Chanel รวมกัน การเข้าซื้อ Tiffany & Co เป็นดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ การเข้าซื้อ Tiffany & Co เป็นดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของแบรนด์ Luxury LVMH กับแบรนด์ Street Fashion เพื่อจับกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ LVMH ซื้อกิจการ Off-White ของแบรนด์ Virgil Abloh และแต่งตั้งเขาเป็นดีไซเนอร์ Louis Vuitton รวมถึง collaboration แบรนด์ดังๆ ต่างๆ เช่น LV x Supreme Dior x Air Jordan และ Tiffany x Nike นี่คือบริษัทที่เข้าใจจิตวิทยาของผู้บริโภคอย่างลึกซึ้ง และการรู้ว่าทำให้ของหายากมีค่ากว่าทำให้ของขายดี นี่แหละคือเหตุผลว่า LVMH ทำไมถึงกลายเป็นเจ้าของ Luxury อย่างแท้จริง รายได้ย้อนหลังของ LVMH ปี 2022 รายได้ที่ 79.2 พันล้านยูโร กำไรสุทธิที่ 12.0 พันล้านยูโร ปี 2023 รายได้ 86.2 พันล้านยูโร กำไรสุทธิที่ 15.2 พันล้านยูโร ปี 2024 รายได้ 84.7 พันล้านยูโร และกำไรสุทธิที่ 12.6 พันล้านยูโร The Founder Recipe กับ Bernard Arnault กับสิ่งที่นักธุรกิจทุกคนต้องรู้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนคิดเอง แต่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำให้ดีที่สุด อาโนไม่ได้สร้างหลุยส์วิตตองหรือ Dior แต่เขากลายเป็นคนที่ทำให้แบรนด์เหล่านี้กลายเป็นอาณาจักร luxury ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คิดแบบศิลปินแต่ทำงานแบบนักลงทุน LVMH ไม่ได้ขายสินค้า แต่ขายงานศิลปะที่สามารถสวมใส่ได้ อาโนลงทุนกับความคิดสร้างสรรค์ แต่ต้องให้สิ่งตอบแทนที่มีผลคุ้มค่า เลือกคนที่เก่งที่สุดแล้วปล่อยให้เขาแสดงฝีมือ เขาไม่ได้บริหารเองทุกอย่างแต่ปล่อยให้ดีไซเนอร์ระดับโลกจัดการ อย่างเช่นจอห์น กาลิวาโน เวอร์กิล อัลเบอร์ และเฮดิ สลิมาเน่ขับเคลื่อนแบรนด์ไปข้างหน้า ของหรูต้องหายาก LVMH ใช้กลยุทธ์ผลิตน้อยขายแพง หลุยส์วิตตองไม่เคยลดราคา Hermes Birkin ต้องรอคิวนาน Chanel Classic Flap ขึ้นราคาทุกปี ซื้อของแพงแล้วทำให้แพงกว่าเดิม อาโนไม่ได้สร้างแบรนด์ใหม่ แต่นำแบรนด์เก่ามาปรับโฉมให้พรีเมียมกว่าเดิม อย่างเช่น Tiffany & Co ที่โดนรีแบรนด์จนยอดขายพุ่ง ถ้าจะเป็นที่หนึ่งต้องครองทั้งวงการ LVMH ไม่ได้ขายแค่แฟชั่นค่ะ แต่ครองทุกหมวดหมู่ของ Luxury ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า น้ำหอม นาฬิกาไปจนถึงแชมเปญหรูและโรงแรมหรู ตลาดเศรษฐีใหม่คือขุมทอง LVMH บุกตลาดจีน ตะวันออกกลางและอินเดียค่ะ เปิด flagship store หรู พร้อมออกแบบคอลเลกชันพิเศษเอาใจลูกค้าเศรษฐีรุ่นใหม่ Luxury ต้องมี story Dior มีเรื่องราวของ Christian Dior หรือ Moet and Chandon ก็เชื่อมโยงราชวงศ์ฝรั่งเศส LVMH ใช้เรื่องราวพวกนี้สร้างมูลค่าทางจิตใจให้แบรนด์ ไม่ต้องขายให้ทุกคน แต่ต้องทำให้ทุกคนอยากเป็นลูกค้า LVMH ไม่ได้ทำให้สินค้าส่วนใหญ่ซื้อได้ง่ายๆนะคะ แต่ทำให้คนอยากมีอยากเป็นเจ้าของแม้ว่าจะต้องรอคิวหรือจ่ายแพงกว่าปกติก็ตาม ถ้าจะทำต้องทำให้ดีที่สุด อาโนไม่ได้เชื่อในการทำธุรกิจแบบธรรมดาค่ะ ทุกแบรนด์ในเครือ LVMH ต้องเป็นที่หนึ่งในอุตสาหกรรมของตัวเอง และต้องไม่มีใครเทียบได้